ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เดือน Pride Month นะคะ เดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มคนหลากหลายเพศค่ะ ซึ่งเหล่าคนบันเทิงก็จัดเต็มนะคะ ร่วมเฉลิมฉลอง Pride Month เพื่อร่วมผลักดันความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางเพศ ในคอนเซ็ปต์ Proud to be Pride ค่ะ สะบัดธงสีรุ้งต้อนรับเดือนแห่งความเท่าเทียมกันนะคะ ที่เนรมิตลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้เป็นรันเวย์จัดงานเฉลิมฉลอง Pride Month สุดยิ่งใหญ่กับคอนเซ็ปต์ Proud to be Pride ค่ะ ที่งานนี้ตัวแม่แห่งวงการอย่างพี่ลูกเกดเมธานีนำทีมเหล่าบรรดา LGBTQIAN+ กว่า 500 ชีวิตนะคะ ออกมาแต่งตัวด้วยชุดสีสันสดใส เพื่อแสดงออกถึงความภาคภูมิใจและความยอมรับในตัวตนที่แท้จริง รวมถึงความหลากหลายทางเพศด้วยค่ะแถมครั้งนี้ยังมีทัพศิลปินดารามากมายนะคะ ออกมาร่วมสร้างสีสัน ไม่ว่าจะเป็นรัศมีแข ดีเจมะตูม เกรซกาญจน์เกล้า และเหล่านางงามหลากหลายเวทีที่ขอมาร่วมเฉลิมฉลองแห่งความเท่าเทียมอีกด้วยค่ะ และในงานนี้นะคะยังมีโอกาสเจอนักร้องสาวอย่างแก้มวิชญานีนะคะ เลยต้องถามถึงประเด็นที่มีข่าวออกมาค่ะว่า เธอเคยผิดใจกับทางโดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธในตอนที่ทำงานร่วมกันค่ะ ซึ่งสาวแก้มก็บอกว่าไม่ได้ทะเลาะกับทั้งคู่ อาจจะเป็นเพียงไม่เข้าใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ โดยตอนนี้ได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่มันมาจากทั้งตัวเรา แล้วก็เราเป็นเด็กผู้หญิง แล้วน้องเป็นเด็กผู้ชาย มันมีบางครั้งที่อาจจะแบบรู้สึกอะไรบางครั้งที่มันไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่การทะเลาะกันแน่นอนค่ะมันเป็นส่วนหลักๆ คือช่วงเวลาที่เราต้องเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วเราต้องพักใจเราช่วงนั้นนะแก้มก็มาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเรื่องของ ไปหาคุณหมอนู่นนี่นั่นเรากลับมาแล้วน้องก็คือตกใจเพราะว่าเขาเห็นเราผอมลงมาก เราเคลียร์ใจกันไปหมดแล้ว แล้วเราเองก็รู้สึก ขอบคุณและขอโทษน้องเช่นเดียวกัน ถ้าสิ่งไหนที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจหรืออะไรก็ตาม เราเป็นพี่น้องกันสุดท้ายแล้วอะเรื่องเหล่านี้มันดีซะอีกที่เราได้คุยกัน